Science for Teen.
สองทุ่มกับสองนาทีค่ะ ช่วงนี้เราจะไปคุยกับพี่ดาวและสสวทนะคะ ในช่วง Science for Teen ค่ะ แล้วก็วันนี้แหมเรื่องราวของพี่ดาวนี่น่าสนใจเหลือเกิน พี่ดาวคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หน่อย
ค่ะ พี่ดาวบอกว่าอยากจะมาจับผู้ร้ายเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
แบบจับตายวายร้ายอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่แล้วเกาะ
<laughs>
เกาะกระแสละครดังนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่ดาวใช้แบคทีเรียค่ะในการจับผู้ร้ายค่ะพี่หน่อย
ฮะ ทำได้ยังไง มันเกี่ยวกันได้ยังไงคะ แบคทีเรียกับการไปจับผู้ร้ายเนี่ยนะ
อ่าถ้าอย่างนั้นลองมาฟังกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจจับผู้ร้ายโดยใช้ลายนิ้วมือกันมานานแล้วนะคะแต่วันนี้ค่ะเราจะ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะจึงค้นพบวิธีอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาศัยแบคทีเรียนี่แหละค่ะพี่หน่อย
ค่ะเขาทำยังไงคะ
ซึ่ง จากรายงานวิทยาศาสตร์ที่พี่ดาวไปค้นมานะคะใน Proceedings of the National Academy of Science ซึ่งตีพิมพ์เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะบอกว่าในอนาคตนะคะเราสามารถที่จะใช้แบคทีเรียที่ติดอยู่กับมือของคนเนี่ยนะคะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเป็นคนไหนคนไหนคล้ายๆกับการใช้ลายนิ้วมือเลยนะคะ ซึ่งข้ออันนี้จะดีกว่าลายนิ้วมือด้วยซ้ำเพราะว่าลายนิ้วมือเนี่ย เราสามารถทำความสะอาด พื้นผิวนั้นๆแล้วก็จะลบรอยนั้นให้หายไปแต่ว่าแบคทีเรียนะคะมันจะยังคงอยู่ค่ะพี่หน่อยแล้วก็อยู่ยาวนานอย่างน้อยสองอาทิตย์หลังจากเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวนั้นๆเลยทีเดียวนะคะ จากข้อมูลเหล่านี้นะคะ ได้มาจากทีมวิจัยที่ทำการทดลองโดยการเก็บตัวอย่างแบคทีเรียที่อยู่ในมือคนและแบคทีเรียที่อยู่แป้นคีย์บอร์ดที่ใช้โดยบุคคลนั้นๆนะคะแล้วเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันนะคะ ผลการทดสอบเนี่ยนะคะพบว่าสัดส่วนและชนิดของแบคทีเรียที่พบในแป้นพิมพ์เนี่ยนะคะกับแบคทีเรียที่พบในมือคนนั้นเนี่ยใกล้เคียงกันมากจนสามารถที่จะจำแนกได้ว่าข้อมูลแบคทีเรียนั้นๆเนี่ย ที่พบในคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์อันนี้เนี่ยนะคะมาจากคนไหนคนไหนที่ใช้แป้นพิมพ์อันเนี้ยเลยทีเดียวก็เลยที่จะสามารถเทียบวัดหรือว่าบ่งบอกคนจากแบคทีเรียเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะการทดลองเนี้ยก็ยังต้องการที่จะหาข้อมูลเพิ่มเพื่อใช้ ในการจับผู้ร้ายต่อไปเช่นทำการทดลองว่าเราต้องสัมผัสคีย์บอร์ดหรือว่าพื้นผิวกี่ครั้งเนี่ยถึงจะได้แบคทีเรียเพียงพอต่อการทดสอบหรือว่าถ้ามีการสัมผัสพื้นผิวหรือแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดแล้วหลายๆคนเนี่ย แบคทีเรียที่ได้เนี่ยมันจะผสมปนเปกันหรือเปล่าว่าของใครเป็นของใครอย่างเงี้ยค่ะพี่หน่อย
ค่ะ
แต่ในอนาคตเนี่ยก็คือเขาก็พยายามที่จะใช้แบบว่าแบคทีเรียเนี่ยจับผู้ร้ายคล้ายๆเป็นแบบ ตัวบ่งชี้เหมือนลายนิ้วมือของคนเลยล่ะค่ะ
อื มก็ก็ดูดีนะคะดูเป็นประโยชน์ขึ้นมาดีทีเดียวนะคะแต่ว่าอย่างที่พี่ดาวบอกไว้นะต้องมีการไป
ใช่
หาข้อมูลศึกษากันเพิ่มเติมด้วยว่าอ้าวถ้าคีย์บอร์ดอันนี้ใช้กันหลายคนแล้วเนี่ยมันแหมมีแบคทีเรียหลายตัวปนกันหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ก็อาจจะแบบว่าดูได้ว่าเอ๊ะแบคทีเรียมันมีช่วงอายุเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะแบบว่า ย้อนกลับไปได้ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าเทคโนโลยีมันก้าวหน้าเนาะพี่หน่อย
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะก็ขอบคุณพี่ดาวสำหรับข้อมูลเรื่องนี้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นมาถึงคำถามของเราดีไหมคะ
ค่ะ
คำถามไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ฟังคะถามว่าหลังจากทำความสะอาดพื้นผิวแล้วแบคทีเรียเนี่ยจะสามารถคงอยู่ได้ ได้ อย่างน้อยนานเท่าใดนะคะช้อยก็คือหนึ่งเดือนข้อหนึ่งนะคะเอ้ยข้อหนึ่งสองเดือนหรือว่าข้อสองสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะคิดว่าเป็นหนึ่งเอ่อเป็นสองเดือนหรือว่าเป็นสองอาทิตย์นะคะรีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาตอบกันค่ะพิมพ์เลขเก้าสิบสามนะคะพิมพ์คำตอบหนึ่งหรือสอง หนึ่งเนี่ยก็คือสองเดือนสองนี่คือสองอาทิตย์นะคะพิมพ์หนึ่งหรือสองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองค่ะและจังหวัดที่คุณผู้ฟังอยู่จากนั้นส่งมาที่ สี่ห้าห้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะพี่ดาวเตรียมอะไรเป็นของขวัญเอาไว้คะ
วันนี้เป็นกระเป๋าโทรศัพท์มือถือจากดิสนีย์สองรางวัลค่ะ
อ่าจะได้นำไปใช้ใส่มือถือกันนะคะลองดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้สองท่านค่ะขอบคุณพี่ดาวและขอบคุณข้อมูลจากสสวทค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
Science for Teen.
ส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะกับ Science for Teen ในรายการคลื่นลูกใหม่ค่ะเลือกคำตอบหนึ่งนี่คือสองเดือนถ้าเลือกคำตอบสองนี่คือสองอาทิตย์นะคะเริ่มต้นพิมพ์ เอส เอ็ม เอส ก็พิมพ์เลขเก้าสิบสามพิมพ์คำตอบหนึ่งหรือสองค่ะพิมพ์ชื่อตัวเองและจังหวัดที่ตัวเองอยู่กดส่งมาที่ สี่ห้าห้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ